สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถคาวาซากิคาเซ่นะครับ คันนี้เลยนะครับ เป็นรถ อยู่กับแซนโต้ตั้งแต่สมัยยังไม่มีรถยนต์นะครับ ตั้งแต่สมัยนู่นแหละปี 2007 นู่นแหละครับ คุณพ่อซื้อไว้นะครับ ตอนแรกเอาไปวิ่งไอติมนะครับ แต่ทีนี้คุณพ่อไม่ได้ขายไอติมแล้วก็เอามาทำงานตั้งแต่อายุ 18 นะครับ แต่ก็ใช้ได้ไม่กี่ปีก็เอากลับไปบ้านเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ขับ เราไปดูสภาพตอนนี้กันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เซนโตไม่ได้ขับแล้วนะครับ เพราะว่าใบขับขี่หมดอายุแล้วครับผม นะครับ สีสเกตนะครับผม สีน้ำเงิน น้ำเงินฟ้าๆนะครับ ตอนนี้ น้ำมันหมดครับผม เมื่อเดือนก่อนนะให้ช่างโอ๊กมาดูแล้วนะครับ ก็บอกว่าหัวเทียน เปลืองมากเลย ก็ ติดนะครับ แต่ว่า คันสตาร์ทมันรูดนะครับ คันสตาร์ทมันรูด ผมได้ เจาะออกไปแล้ว เจาะแล้วก็ขันน็อตใหม่นะฮะ เจาะนี่ น็อตมันขาดนะฮะ
สตาร์ทแล้วมันไม่ติดเลยไง
ยังน้าแสน ซ่อมตรงนี้ใหม่แล้ว แน่น
ก็คือสตาร์ทได้แล้วใช่ไหม
ทีนี้เหลือน้ำมัน ช่างโอ๊กนะครับโอ๊กเรซซิ่งใช่ไหม เราจะตั้งชื่อร้านว่าอะไรนะโอ๊กเรซซิ่งเหรอ
ไม่ตั้งดีกว่า
ไม่ตั้งดีกว่าครับช่างโอ๊กนะครับ รถแรงประจำบางปะกงนะครับใคร อยากลองมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเครื่องจะเสียงแรงไม่แพ้กัน นะตอนนี้นะแสนซ่อมนี้แล้วทีนี้น้ำมัน เราว่าถังมันเราต้องล้างยังไงอะ
เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าถังมันเขาล้างมาแล้วไงรอบที่แล้ว
ลองก่อนละ เราลองก่อนนะฮะ น้ำมันพอปะ พอไหม ได้ ครับ คาเซ่เราจะติดเครื่องแล้วครับผมเอามาก็จอดทิ้งไว้นะครับไม่ได้ใช้ ตอนนี้จะทำให้ช่างทองใบ ขับไปทำงานนะครับผม เนี่ย เอา ใกล้ละใกล้ละ ต้อง นะฮะเรามีการปรับจูนกันนิดนึงครับผม อ๋อไอที่ปุ๊ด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 อะไรเขาทำยังไยังไงอ่ะปุ๊บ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 อ่ะ
ฮะ
อะไรร่วง มีหนู นะฮะติดแล้วครับผม โอ้โหท่อสนิมร่วงเต็มเลย เบรกได้หรือเปล่าไม่รู้
เบรก
เบรกไม่เป็นไร ขอแค่เบรก ขอแค่เบรกล้อหลังได้ก็โอเคแล้ว เบรกล้อหลังได้แล้ว โอเค ลองสักตั้งไหม
นะ
ไปลองสักตั้งไหม
ไม่เป็นไรแล้วติดมันก็ใช้ได้แล้ว
เหรอแล้วน้ำมันเครื่องอ่ะเป็นไง น้ำมันเครื่องอ่ะ โอ้โหมองไม่เห็นเลย
มันมีบอกเลยใช่ไหม
ไม่มีนะ
มันมีบอกขึ้นตรงนี้ใช่ปะ
เอาไฟฉายหน่อย ใช้ส่องหน่อย เรา ค้อนยาง อ่ะลองเคาะเลย ตัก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  หรือจะเอาครีมล็อกครีมล็อกน่าจะดีกว่า ครีมดีกว่านะฮะ นะเราช่างโอ๊บจัดการนะฮะ มันน่าจะเป็นฝาเฉยๆนะนะแสนจะไม่ผิด เมื่อครั้งก่อนเขาเอาน้ำมันเครื่องดีเซลมาเติมนะฮะ แล้ว น้องขับไปนะครับถนนมันขาดนะครับเมาขับไปกับน้าเมาทั้งคู่อ่ะ แบบว่าถนนมันขาดเนาะถนนลูกรังบ้านนอกใช่ป่ะ แล้วเขาขับไปนี่ตกจุ้มเลยนะแล้วก็พากันงมขึ้นมา แล้วก็ขับต่อ
ถ่ายแล้วมันเครื่องไหม
ไม่ได้ถ่าย
เนี่ยจะถ่ายไหม
อ๋อถ่าย
ถ่ายใช่ไหม
ฮะ อะไร อ่ะถ่ายแล้วอ่ะ เอาถ่ายให้หน่อย ใส่ก็ลืมแล้วมันอยู่ตรงไหน ไม่ใช้งานมานาน คาเซ่ อันนี้ ของแท้นะครับของแท้นะฮะ ไม่มีนุ่นนะฮะ แต่รู้สึกว่าของ ไม่ออก ขึ้นรางแดงนะ เนี่ยขาดแบบ นอกขาด นะแสนเปลี่ยนขาดก่อน ขาดนี้ว่า เฮ้ยทำไมมันไหล จะบอกนะว่า กะละมังเรารั่ว
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
อันเก่าอันนั้น ดูน้ำมันดำมาก เขาไปเอาเงินมาให้ โอ๊คไปซื้อน้ำมันเครื่อง
มันมีอย่างดีก็120ธรรมดาก็80
เอามา200ตอนนี้เรากำลังถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ โอ้น้ำมันเครื่องดำมากเลย ใส่ เราล้างแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับตอนนี้เราเริ่มลงสีไปมั่งแล้วนะครับ แรกๆก็ดูโอ้โหเละเทะมากเลยนะครับ สีไม่พอครับตอนแรกจะเอาดำเงาครับมีแต่ดำด้าน ดำด้านนะครับ เป็นดำด้านหมดเลย เราล้างขัดสนิมออกแล้วก็พ่นใหม่ครับ คันนี้เราเคยพ่นเมื่อตอน5ปีน่าจะ5ปีก่อนนะครับ เรามาคลีนนิ่งไปแล้วทีเนี้ย พ่อเอาไปใช้นะครับโหสนิมขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้พ่นทำความสะอาดกันสนิมเมื่อ5ปีก่อนนะครับก็น่าจะ ผุเยอะน่าดูนะครับ นี่เราก็ทำความสะอาดพ่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็อยู่ได้หลายปีนะครับผม อันนี้ล้างอยู่นะครับ หน้ากากเราก็พ่นสีดำนะครับ หน้ากากพ่นสีดำ ก็เหลือสีแห้งแล้วก็ ประกอบนะครับ คาเซ่ รถคู่ใจนะครับผม